ช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูต้นประยงกันนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าต้นประยงแคะหรือ หรือใช่ประยงแคะหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ประยงแคะนะคะ มันเป็นต้นประยง มันถ้าลงดินมันก็จะต้นโตใหญ่ สูงใหญ่เหมือนต้นไม้ใหญ่ธรรมดานะคะ แต่นี่ปลูกอยู่ในกระถางก็เลยเล็ก มันเป็นต้นไม้ที่มันโตช้าด้วยอะเพื่อนๆ เนี่ยวิธีการปลูกนะ มีได้สองอย่างในเม็ด เพื่อนๆเห็นเม็ดไหมอันนี้เม็ดของประยงนะ เนี่ยแก่แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเม็ดมันแตกกันเนาะ เนี่ยเอาไปเพาะมันก็ได้ขึ้นต้นนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการตอนตอนกิ่ง ประยงมันจะออกดอกสีเหลืองเห็นไหมเพื่อนๆไหมดอกเล็กๆเนี่ย หอมโชยๆอ่อนๆกลิ่นอ่อนๆ มันไม่ใช่ต้นไม้แคะนะเพื่อนๆ แต่เป็นไม้ที่โตช้าเนี่ยมันปลูกอยู่ในกระถางนะ เนี่ยอันเนี้ยหลายปีแล้วเจ็ดปีได้มั้ง หกเจ็ดปีเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นนะมันเป็นไม้โตช้า เพื่อนๆปลูกก็ไม่อยากให้มันโตก็ตัดแต่งกิ่งให้มันเป็นพุ่มเล็กๆเนาะ เห็นไหมคะ เป็นไม้ ไม้โบราณไม้เก่าอะเนาะ เนี่ยดอกมันจะเป็นสีเหลืองๆจุดๆเนี่ยมันจะหอมเย็นอ่อนๆอ่าพามาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการปลูกเพาะ โดยการเมล็ดกับตอนกิ่งได้สองอย่างนะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ